ใครที่ชอบเมารถแล้วไม่อยากกินยานะคะ ลองทำแบบนี้ดู การเอามะนาวเลมอนหรือว่าผลไม้รสเปรี้ยวมาดมเนี่ยก็ช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าเมารถได้ เพราะว่าการเมารถอะมันเกิดจากการที่หูเรากับตาเราอะมันทำงานไม่สัมพันธ์กัน หูเราอะค่ะมันจะมีเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับการเคลื่อนที่ของร่างกาย แต่เวลาที่เราอยู่ในรถอะค่ะเราจะอยู่กับที่แต่รถมันเคลื่อนที่ ดังนั้นหูเราอะมันจะคิดว่าเราอะอยู่กับที่ แต่ตาเราอะจะมองว่ามันเคลื่อนที่ พอหูกับตามันรับสารไม่ตรงกันนะคะ ก็เกิดการสับสนแล้วก็เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน และการที่เราเอาผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ อย่างเลมอนแล้วก็มะนาวมาดมเนี่ย มันก็ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจนะคะ ลดอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าเมารถได้ ตัวเลมอนเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่คลื่นไส้อาเจียนจากการเมารถนะคะสำหรับการคลื่นไส้อาเจียนในระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยเลมอนก็ช่วยได้ บางคนนั่งรถส่วนตัวไม่เมานะคะ แต่พอไปนั่งรถแท็กซี่หรือรถเมล์เนี่ยก็ดันเมา ใครเคยมีประสบการณ์การเมารถบ้าง ถ้าไม่อยากเมารถนะคะ การเลือกที่นั่งก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าเราเป็นคนที่เมารถง่าย ก็ควรเลือกตำแหน่งข้างหน้า กินยาก่อนเดินทางสัก สามสิบ นาทีนะคะ พกยาดมนะคะ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ไม่เล่นมือถือหรือว่าเล่นโทรศัพท์ในรถ สุดท้ายนะคะ มองไปไกลๆหรือว่าหลับไปเลย